โอเค start recording มา เปลี่ยนจอแป๊บ นี่ ใน part นี้ วันนี้เนี่ยก็ ranger ใหม่นะ เข้าเมื่อกี้เลยนะ30 นาทีมาแล้วก็ มาดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวละครใหม่ line Ranger Rangers ตัวแจกฟรีก็ถือว่าพอได้อยู่นะ สำหรับแบบพวกมือใหม่ใหม่มากๆใหม่แบบมือเงาวับอ่ะ พวกมือเงาวับแบบใช้ได้ ผู้ชายคนแรกของโลกอดัมชายคนแรกของโลก นะ skill เนี่ยก็มีเป็นสายพลังนะคือสายเดินชนหน้า มี heal นะแต่ไม่มีอมตะก็ cooldown ก็พอได้นะ ปกติ ก็ว่า9 วิ ก็น่าจะปกติแหละเพราะตัวอื่น9 วิเหมือนกันใช่ไหม เดี๋ยวไปดูที่สารบัญแป๊บนะว่าแบบในสมุดอะ มันตัว เป็นยังไงบ้าง เราบอกไปก่อน <coughs> เรียนสะสม นะก็ เดี๋ยวขออนุญาตดูตัวอื่นก่อนโทวะ คูดาว9 วิโอเคเหมือนกันนะ โพไซดอน ไม่มีผลเมื่อโจมตี โอเคไม่เปิดดีกว่านะเพราะว่า ตัวโรลโบรอบเนี้ยลิปโป้ก็ ใช้แร่เยอะนะ เป็นบัฟอะไร แบบคือดูจากความรู้ความสามารถแล้ว ไม่น่าปั้นได้ยาวนะคือ ถ้าจะเล่นไว้ก็อัพแค่140พอ นะ ก็ตอนนี้ ดูอุปกรณ์ก่อนนะอุปกรณ์เอาอาใบไม้มะเดื่อของ ธาตุพืช พลังชีวิตตั้ง skill ค่าใช้จ่ายการผลิตแร่ ก็ ค่านี้เป็นค่าที่
พี่จายเล่าให้ฟังเออตลกมากเลย ที่ป้าเล่าให้ฟังว่าลุงวีรวัฒน์อะแล้วเสร็จแล้ว
เป็นค่าผลิตแร่ถือว่าเป็นค่าที่ ดีนะ ผลิตแร่น้อยลง ในชีวิตตั้ง skill สำหรับสายพวกพลังอะไรก็ได้นะ อันนี้ก็เป็น skill ที่สามารถเปลี่ยนได้นะ หรือว่ามันเป็นอัปเกรดธาตุหรือเปล่า เดี๋ยวรอดู ผ้าคลุมของโคจิโร่ ถุงมือของทอพลังชีวิตอัตราการลด skill ให้จากได้
ตลกมาก
เหมือนกันหมดเลยนะ
ที่
เราโจมตีกาย พลังชีวิต พลังชีวิตแล้วก็ลด skill นี่ก็คล้ายๆกันนะเนี่ยเราโจมตีกายก็เปลี่ยนเป็นพลังชีวิตนะอัตราการ อ๋อนี่มันหลบกับใช้ skill ค่าผลิตแร่ แรงโจมตี critical กางเกงลิปโป้นะ กางเกงลิปโป้ถือว่าดีอยู่ สร้อยคอเทพสมุทร ความเร็วในการโจมตีความเร็วการเคลื่อนที่ อันนี้สามารถใส่ให้ตัวบินได้นะ สร้อยคอเทพสมุทรอะถือว่าดี ก็ที่ดีๆก็มีเกียร์7ดาวนะเกียร์7ดาวแบบแจ่มมากคือ มา ไม่เอา ranger เราจะมาเอา ดูเอาว่าจะได้การันตีหรือเปล่าดูก่อนขออนุญาตดูนะ สุ่มเกียร์6 บวก 1 6 บวก 1นี่ special gear 15รอบอ่ะ15 2 3,000เดี๋ยว 3,000 เลยเหรอ เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วการันตี 3,000 เหรอ15 ครั้ง5 บวก 15 ครั้ง15 2 3 3,000 เพชรเลยเหรอผมจะการันตี แล้วถ้าเปิด ฮัลโหล มาแล้ว แบบ
ใช่
ฮีโร่กากมากแบบง่อยแดก
อ่าใช่เหรอ
ใช่กากง่อยแดกเลย
ไหนอ่ะ หน่อย
ทำไม GM ทำกันได้ยังไงทำกันได้ลงคอ GM อ่ะ มาเปิดอันนี้ดีกว่าเปิดเกียร์
ไม่ตัวดีๆเลย ไหน
มีอะไรมีอดัม มีโพไซดอนมีโคจูโร่มีลิปโป้
แล้วมันทำอะไรได้
ก็ ลิปโป้ใช้แร่เยอะไปหน่อยเว้ย มันใช้แร่ 2,000 เลย ไม่เหมาะสำหรับมือใหม่ แล้วก็ปกติดีทุกอย่างแล้วก็คอมโบความสามารถไม่ดีคือถ้าเอาไปเล่นแบบช่วงต้นเกมอะเล่นได้อยู่แต่ว่าปั้นไปนานๆมันจะใช้ไม่ค่อยจะดี
ตัวไหนดีสุดในเนี้ยในที่เข้ามาใหม่
นะ
แบบคิดว่ามีประโยชน์สุด
ที่เข้ามาใหม่ ก็ต้องรักษาไหวพริบ ที่คิดว่าดีที่สุดเหรอไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีอ่ะไม่มีอะไรดี
ตัวโคลาโบรากะ
ใช่กะแต่ว่าอุปกรณ์พอได้อยู่ อุปกรณ์เกียร์7ดาวอ่ะ แบบดีทุกอย่าง เนี่ยอยากจะได้
ได้ใบมะเดื่อใบมะเดื่อปิดหำไอ้แทนใบมะเดื่อปิดหำปะ
ใช่แล้วนายเห็นใช่ไหมอดัมอ่ะผู้ชายคนแรกของโลกอ่ะ
ใบมะเดื่อปิดหำเหี้ย What the fuck
ใบมะเดื่อ
โคตรจีเนียส
จริงๆอ่ะที่ กูจะสุ่มเปิดอ่ะคืออันกล่องนี้เว้ยแต่สิ่งที่กูอยากได้อ่ะคือถุงมือของทอเว้ย
อืม
ถุงมือของทอเพราะว่าจะเอามา
อืม
เล่นให้กับธาตุน้ำ ธาตุจริงๆไอของ7ดาวไหนก็ได้เว้ยแต่ว่าไอ6ดาวอ่ะ
อืม ยำยำอร่อย อืมต่อ
ไม่รู้ว่าค้อนสนิของทอมัน แรงมันมีแรงตี critical อ่ะ ถ้าตีติดคีก็น่าจะแรงนะแต่ว่าตัวกูไม่มีตัวที่มันติด critical หนักๆอ่ะ ก็เปิดดีครับรออะไร ปึ๊บปึ๊บนี่เกลิโป้มาแล้วนะ6ดาว
ได้มาบ้าง
ได้แบบ6ดาวมา1อันกางเกงของลิโป้
กางเกง ไม่เปิดไอดีหลักอะ
ไอ้นี่หลักไม่มีเพชรเพื่อน
ฟาร์มไม่ได้ฟาร์มไม่ทันหรอ
ใช่เปิดไปหมดแล้ว
อ่ะ
อีกครั้งเลย คือเกียร์7ดาวต้องมาแล้วอะจริง
อยากได้แล้วถุงมือทอ
ๆใช่ถุงมือทอนี่ดีสุด ดีสุดแล้ว เออเหอะเกลือจัด ของเกมหมดเลย
ได้โคตรยากอะ
มา7ดาว7ดาวชิวๆขอ7ดาวมาโอ้โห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 ของเกมหมดเลย
ไอ้ยมีไงกระบี่กระบี่เล่าปี
นี่ของในเกมเว้ยมันไม่ใช่ของนอกไม่ใช่ของระบบเฮ้ยขอ7ดาวสักชิ้นหนึ่งเถอะจริงๆ
<laughs> แล้วปีไม่ได้อยู่ด้วยแล้วปีไม่ได้อยู่ในนี้ เกลือมาแทน
ปิดตากด
อื้อหือได้แทน ไอ้เกลือ เออ
เราต้องแบบสูตรยกเลิก7ครั้ง
มีเหรอ ที่แทนเคยทำได้แล้วได้ปะทำสุดแล้วได้
ก็ลองดูเอาละกันนี่คือแบบเมื่อกี้กูกดยกเลิก7ครั้งนะ แล้วกูแบบไม่ใช่คลิปด้วยไม่ใช่คลิป นี่ไงมาแล้วไงมาแล้วไงมาแล้วไงยังไงโอ้โหกระเป๋ายางข้าง
เอ้ย แบบนี้คือมาใช่ปะ
ไม่ แซ่แห่งปีศาจธนู กอบฟินิก กระเป๋ายามค่ำสร้อยคอผีเสื้อ
หมด เปิดอีกสองครั้งพี่แทน
เชี่ย มาหน่อยเถอะ ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่าขอดู rate drop แป๊บหนึ่ง
อืม2% เลยนะ
33 3%
อืม
ไม่ไอ7ดาวนี่มันมี7ดาวของเกมด้วย ตอนนี้ บรรยากาศเริ่มหนักอึ้ง บรรยากาศเริ่มหนักอึ้งแล้ว ยกเลิก2ครั้งกดครั้งที่3เว้ย เชื่อกูสูตรนี้ครับ ได้แน่นอน
ไม่ติด ไม่ติดไม่ติด5 ดาวเลยติด7 ดาวไปเลยพี่แทน แต่ผมเชื่อว่ามีว่ะ มี
ตุ้ม
มีก็เชื่อเลย มีก็เชื่อ
เอาเอ็มค่ำคืนเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยของมันมาจริงไอ้สัส
เป็นไงพี่แทนสุดพี่แทนมันโคตรดี หึ
แป๊บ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 ถ่าย
ไม่ควรเจอเราไม่ควรเจอ
แป๊บหนึ่ง
แต่เราควรเติมของก่อนอ๋อสโมกวีดเอฟ เอ้ยพี่แทนได้วะ อืม ไอดีใหม่อะ
เอา ได้แล้วเหรอ อีกสักชิ้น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 
ไม่ออกแล้วหมดแล้วดวงอ่ะ
ไอ้ โกอีโป้พอได้อยู่ อยากได้ของ
อ่าหมดแล้ว
อยากได้อะไรเก็บ
อีกครั้ง
ไอ้
อีกครั้งแทน
อีกครั้งเดียวนะอีกสักชิ้นอีกสักชิ้นอีกสักชิ้น
มาแน่
คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่
ๆเฮ้ยโอ้โห
ดีนิ้วโป้งโอ้โหลืมกดยกเลิก2ครั้งก่อนคราวนี้ไม่ได้แล้ว
หมดแตก
ไม่ได้จริงนี่
เจ็บเลย มีตัวไหนดีๆบ้างอ่ะไอ้แทน
ไม่มีอ่ะ
นี่ส่งมาส่งมาเอามาเอาอัปเกรดอ่ะ
ใช่ ขอถ้าไม่มี8ดาวอันต้ากูจะด่าพ่อมึง โอเคมาแล้ว
เฮ้ย เออ
เกือบไม่ได้
พูดตัวสุดท้ายแล้วมันมาเลย แต่มันการันตีเลย
ไม่ มันไม่การันตีเลย มึง
ของจริง
เปิดดีไหม
เอ้ยมันมีตัวอะไรในตู้บ้างเปล่าขอมีตัวดีกว่านี้อีก
ไม่มีตัวดีๆแล้วอ่ะ
เออไปเปิดอีกตู้อีเวนต์ดีกว่าเอ้ยเก็บไว้ไงเก็บไว้นี่ไงเก็บ
ตู้ไปเปิดไม่ได้ เอาไว้เปิดไว้โลลาโบน่าละกัน แต่เกียร์ก็ดีอยู่ แต่ไม่มีตัวให้ใส่สิประเด็นนี้ ไม่มีตัวจะใส่อ่ะ ใส่ให้ดาวินชีแล้วกัน
ความสามารถแหละ ไอ้ถุงมือทออ่ะ
ลดแร่ มี
อืม
ลดแร่แล้วก็อัตราการหลบหลีก skill อัตราการหลบหลีกหรือหลบหลีก skill วะไม่รู้เหมือนกัน
ถุงมือของพออยู่ด้านบนอ่ะ เนี่ย
นี่ไง
ใส่เด้อ
ผลิตแร่แป๊บนึง ดูโฆษณาดูโฆษณา
โฆษณาแล้ว
ไม่รู้ ดัมเมียม ค้างไว้เนี่ย
อาจจะเป็นโฆษณาห้องดำก็ได้ใครจะไปรู้ ก็เชียร์แหละก็เชียร์แหละ <laughs> โฆษณาห้องดำ
ค้างจริงอะไรจริงออกเกมแม่ง ใช้เพชรเอาใช้เพชรก็ได้ไอสัตว์แค่กูจะเอาเกียร์ออกเนี่ยไอ้เหี้ยต้องใช้เพชรเนี่ยเกม
เกียร์เขาได้คำนวณมาหมดแล้วพี่แทน
มองอะไร คำนวณแปะอะไรล่ะแม่ง ตัวดีๆอ่ะไม่เคยจะออกไอตัวดีๆอ่ะ เอ้ยรหัสหลักก็เปิดดีเปล่าวะ เปิดหลักสักดีไหมวะ
ยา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 
มือ รหัสหลักหยิบโทรศัพท์มา
ไม่ถึงควรเปิดไอเนี่ยเปิดคลองอ่ะ อย่างอื่นไม่ต้องมั้งพวกตัวละคร
นั่นก็คือแบบของ7ดาวแบบได้ของที่อยากได้ด้วยนะประเด็นนะ
แข็งแกร่ง
คือแบบ คนมันโหดอะนะใช่ไม่ได้ เดี๋ยวเดือนนี้ทั้งเดือนกูเปิด
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
ทั้งเดือนนี้กูเปิดเลยอะเปิดทั้งเดือนอะ
เปิดเลยเปิดเลย
คือแบบได้เพชรมากูเปิดไม่หมดอะ
ตุ้ม
จริงๆพูดได้เลย เปิดเกียร์ให้หมด
จัดเลย
เอาแบบเอาเกียร์การันตีอะไอ้เหี้ย
แล้วแบบซัมเมอร์นี้ได้ไปโรงเรียนด้วยไง
เออวะ จะเล่นตอนไหนวะ
เออไม่อยากไปเลยไม่ได้เล่นเกม ซื้อของมาก็ไม่ได้ใช้อ่ะ <laughs> มันซื้อมาทำเชี่ยอะไรอ่ะ
จะได้ไปมองหน้า แบบเด็กใหม่
เขาจะอยู่เปล่า
สินจีนไอ้เหี้ย
อยากรู้ว่าทีมอยู่ป่ะ
ไม่ค่อยชอบเลยเด็กสินจีนอ่ะ ชอบ
แบบ
เด็กสินจีน
เช่าหลี มาใส่โชคดีมากพวกอยู่
คิดยังไงไปสินจีนเนี่ย
ใครพีมหญิงอะนะ
ไม่ผมอัดคลิปอยู่คุณพูดงี้ไม่ได้ผมอัดคลิปอยู่
อ้าว ใครอะใครไปสิงจีนอะ
เราจะไม่พูดเรื่องแบบเราจะมาคุยกันเรื่องเกมดีกว่าครับคือแบบ ตอนนี้เราแบบอัดคลิปอยู่ไง
ไม่มีชวนคุยอยู่อะ
เรื่องส่วนตัวเราจะไม่พูดในคลิปนะ ตอนนี้ก็เหลือ 38เพชรแล้วคุณไบร์ทคิดยังไงครับว่าผมจะเปิดตัวต่ออะไรเงี้ย
อืม แล้วจะเปิดไหนอ่ะ
เปิดตัวมีแบบ
จะเปิดอะไร
ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า มีอยู่98ตัวเปิดได้ประมาณ20ครั้ง19ครั้ง จริงๆอ่ะมันได้นะ
เอาเลยเปิดอีเวนต์เปิดอีเวนต์คุ้มกว่าไหม
อีเวนต์ไม่ได้มันเป็นตัวอีกแบบหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ตัวไม่พอ
ตัวลุง
ใช่นี่มันตัวธรรมดา
เปิดธรรมดาเปิดอะไรได้บ้างอ่ะ
ก็เปิดโดราโบเหมือนเดิมเลย
เอาเลยพี่ เกลือก็เกลืออย่างน้อยก็มีตัวใช้เปิดได้ทอมาเอามาใช้คู่กับถุงมือ
ไม่ทอตัวแจกฟรี
เอาใช่เหรอ Nice
จริงๆ ตัวอะไรน่าใช้วะ
มันอาจจะกลายอยู่ดีมันมีเมตาไหมพี่แทนลองสุ่มไปก่อนก็ได้ เผื่ออยู่ดีพี่แทนได้ใช้ขึ้นมา
โพไซดอนโพไซดอนน่า เป็นไงบ้างวะ ยกเลิกฟื้นฟู อยากได้แบบอมตะวิ่งเร็วฮิวอ่ะมีปะ
อดัมบอกยังไม่มีเลย
มันมีแต่ฮิวแบบ เพิ่มพลังชีวิต
เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 330%
ทำให้ถึกขึ้น ก็เป็นเท่าอ่ะ
ตัวไหนดีวะไม่ดีสักตัว ไหนดีวะ
บัฟ
ก็ต้องมีแหละ คือคนทำความสามารถหมดแรงบันดาลใจจะทำหมดไฟ ไม่รู้จะทำอะไร
คือโรลโบที่แล้วมันดีไงเหี้ย เอาพอมาโรลโบนี้มันผิดหวังอ่ะ
สลับกันใช่ไหม สลับกัน
เปิดไปให้เหลือสัก50ละกัน40 50เปิดไปครึ่งนึง
แรกก็อาจจะหาตัวที่แบบมาใส่ได้ไง โอ้อันนี้ โมนี่โกงป่ะอัศวินชั้นต้นอะ
ไม่ตัวเก่าแล้ว
ป่ะ อันนี้ตัวเก่าเยอะมากเลยอะ
โอ้โหโรบินฮูด
ตัวเก่าเยอะป่ะอันเนี้ย
เชี่ย โอ้โห มีแต่ตัวเก่าอ่ะ โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย
มันคือตัวกี่ปีวะเนี่ย
โอ้โหกี่โมโนนี่ครบรอบ2 ปี ปีใหม่ เดนแรปเตอร์นี่มาตั้งแต่มี8ดาวอะ โอ้ยอะไรเนี่ยให้ตายเถอะซาร่าเปิดได้แต่เฮียอะไรเนี่ย
<laughs> ไม่ดับตัวใหม่เลยเหรอ
มึงดูดิไอ้เหี้ย7ดาวล้วนพ่อมึงเหี้ยเด่นนิดเหี้ยอะไรเนี่ย8ดาวตัวเดียวไอ้สัตว์ตัวไม่ได้ดีเหี้ยอะไรเลย คุมขมับ อ้ายอัปเกรดเกียร์ดีกว่า ได้เกียร์มาเยอะไอ้เหี้ย เนี่ยตัวไม่มีตัวเหี้ยอะไรจะเล่นแล้วไอ้ซัส แป๊บนึงนะ ดาวินชีอยู่ไหนวะ แล้วตกลงมันเอาเกียร์ออกให้กูไหมเนี่ยเมื่อกี้
น่าจะยัง
อ่ะไม่เอาออกด้วยโอเคกูจ่ายเพชรเลยกูใช้เพชรจ่ายออกเลย นี่ใช้เพชรแม่ง ถุงมือทอจริงๆควรใส่ให้สายพลังนะ แต่ไม่มีอ่ะสายพลัง พลังธาตุน้ำมีอะไรบ้าง บอยจระเข้ อีกรหัสหนึ่งอีกจริงๆ เกียร์ช่อง3ช่อง3ไม่มีเกียร์จะใส่เลย อะไรเนี่ย คือมันเป็นอะไรอ่ะแบบของดอกที่ทุเรศสัตว์หมาชาตินรกอ่ะ งั้นทำเกียร์เองก็ได้ โอเคมา กูจะจ่ายตังค์เพื่อให้ได้เกียร์ มึงคิดว่าจะได้เกียร์ดีไหม กระเป๋า อ่ะ อีกรอบหนึ่ง โอ้โห เอาไปโยนทิ้งไป อัปเกรดทั้งทียอมจ่ายเพชรทำทุกอย่าง ได้เหี้ยอะไรเนี่ย มา ต่อยาวๆจนกว่าเงินจะหมด กูต้องได้กระเป๋าให้ได้ อร่อยไหมล่ะเข็มขัดน้ำตาแห่งเกียรติยศเนี่ย อัปเกรดเพิ่ม ไม่ใช่ โอ้ยตังหมดแล้ว โอ้โหอะไรก็ไม่รู้ว่าเกียร์ดำแบบแดกสัตว์หมาชาตินรกชาติชั่วมาก โอ้ยตังค์ไม่พอด้วย ให้ตายเถอะ โอ้โห แต่ว่าเกียร์ก็ดีอยู่เอ้ย ดาวเคราะห์แร็กนาร็อก แร็กนาร็อกตรงไหนวะ ในเรื่องมีแร็กนาร็อกด้วยเหรอ ดาวเคราะห์แร็กนาร็อกบ้าไปแล้ว เอามาดูตัวกันว่า เป็นยังไงบ้าง ช็อตกันแซลลี่ ให้ตายเถอะโดนตีทีเดียวตายบ้าไปแล้ว ไม่เป็นไร หาตังค์ ไปหากิวอยู่ดีกว่า ผิดหวังนั่นเนี่ย
ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง
คาดหวังเท่ากับผิดหวัง ไม่คาดหวังก็เท่ากับผิดหวัง ฟิลเตอร์ หากิวแบบ ขอกิวที่แบบดีๆอ่ะ เข้า แหละคนเต็ม โอ้ย ต้องได้รับอนุญาตจากหัวกิว ตกลง 47/50 เอ้ย มีเข้าร่วม เจ ได้แล้ว กิวดีกว่ากิวเก่ากูอีก กิวดีกว่ารหัสหลักกูอีกไอ้เหี้ย
ทำไม
กิวเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรดีเลย
เออถ้าเข้ากิวเราจะได้แหละ ฮะ
ก็จะเอาเพื่อนมาช่วยเล่นได้ คนในกิวอ่ะ ก็จะทำให้มือใหม่เล่นได้ง่ายขึ้น แล้วก็เลเวลเด้งเยอะมาก ให้มึงมาดูนี่ นี่ก็คือการเล่นแล้วเลเวลเด้งแบบชิบหายวายวอดเป็นตะไลไฟลุก ตอนแรกกูอยู่
แล้วพี่แทนได้ทออย่างอ่ะ
พอเขาแจกฟรีได้แล้ว เนี่ยดูกิวว่าแบบใครมาแบก ก็แบบก็สุ่มคนนึงมาหน่อยละกันอะไรเงี้ย
แล้วมันกะว่าทอ
เขาก็ ต่ำกว่ามาตรฐานหน่อยๆ จริงๆก็เล่นไปเถอะจริงๆ ทอตัวแจกฟรีมันไม่เอาอะไรอยู่แล้ว ตัวแจกฟรีไม่ค่อยดีแทบทุก
มันเคยมีตัวแตกฟรีที่แบบเก่งไหมหรือไม่มีเลย
ก็โคลาโบโทวะนั่นแหละ
ไอ้โทวัตแจกฟรีเหรอ่ะ
ไม่ไอตัวโคลาโบของโทวะไอ ตัวอะไรนะที่มันแบบ มีแบบ บูมแมลงยักษ์อ่ะฮิซุยอ่ะตัวแจกฟรีมึงดูนะจาก15 master 15โป้ง24เฮ้ยเดี๋ยวมีเพชรเท่าไหร่เพชร62เฮ้ยบายเราจะมาเปิดอีกรอบนึงกันแต่ว่าเดี๋ยวก่อน
อืม
เล่นให้หมดก่อน
ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วเชียร์
เราจะต้องทำให้เลเวลขึ้นเยอะๆเว้ยเสร็จปุ๊บแล้วก็จะเปิดได้เรื่อยๆ ไม่มีฟ้าหรือดินใดๆที่จะสั่งใจของเรา โอเค เราจะมาฟาร์มเพชรกันนะครับพี่น้อง
พี่น้อง
ใช่เราจะมาฟาร์มเพชรกัน เมื่อกี้ได้45เพชรดูดิว่าคราวนี้จะได้กี่เพชร จะได้กี่เพชรกันเชียวนะครับน้องๆ เมื่อกี้45ตอนนี้30จะถึง200เพชรไหมนะ200 200 200 200 200
อ๋อจะเล่นอะไรดีอ่ะ อาวีดีกว่าโอ้ย
รอ เออใช่รอกูด้วยรอกูแบบอัดคลิปนี้เสร็จ แล้วกูจะไปเล่น RV กับมึงด้วยได้ไหมกดรอก็ได้
ได้ เล่น
กดรอสักตาหนึ่ง
เล่นตาสองตาจะไปกินข้าวแล้วก็ดูซีรีส์ยาวเลย
อ่ะ แล้วไม่กินข้าวเลย
อีฮียัง
กินข้าวช้าจังวะ
เอาจริง กินแล้วกินตอน7 โมง แต่อันนี้ขี้เกียจกินก็เลยเดี๋ยวค่อยกิน เฮ้ยขี้เกียจอีฮีฮีฮี เป็นหลอดแล้วไอใบเริ่มหลอดแล้วไปดีกว่า
เออแล้วมึงดูซีรีส์อะไรวะ
อะไรวะของ Netflix มันชื่ออะไร แป๊บนึงนะหาก่อน
ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
ไม่ใช่ แป๊บนึงนะมันเป็นซีรีส์ Netflix อะ แล้วเปิดแกนดิฟออโต้ด้วยเออจะลืมช่าง แป๊บนึงนะ มันชื่ออะไรอ่ะ มันชื่อว่าโซนอต นี่โซนอตเวอร์ นี่มันชื่อว่าโซนอตเวอร์ ใช่
โซนอต
มันเป็นซีรีส์ฮา
ดูเว็บเถื่อน
ๆไม่มีไม่เป็นของ Netflix
โอ้ยเว็บเถื่อนมันมีหมดแหละเพื่อน
ใช่เหรอโอ้โหจริงด้วยเจอเพียบเลย
เออ
โคซีรีส์ แต่มันกาวจริง
เว็บเถื่อน แม่
เรื่องนี้อย่างกาวอะไอ้เพลงต้องลองดู
มันเป็นประมาณไหนวะแบบ
มันจะเป็นอะไรวะคนที่อยู่ในหอพักแบบนานาชาติเลย ไปหาดูเลยความมันกาวเกินแต่ก็แนะนำให้ดู เพราะมันช่วยคลายเครียดได้ระดับแบบ โคตรคลายเครียดได้หนักมาก
ไอ้ไบร์ทการันตีมาขนาดนี้แล้ว ขอชื่อเรื่องใหม่ได้ปะจำไม่ได้
ก็แบบ ไอ้เดี๋ยวส่งให้
นั่นแหละ เจ๋วมากมาก
ไปดูซะ
โอ้เรา
ห้องไหนวะเออส่งส่วนตัวลากัง นี่เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ โคตรฮาบอกเลยโคตรฮา
นั่นแหละ เจอคลิปหน้าแล้วกันนะเด็กกระโปรงอะไร